นี่ เราลุยไปอยู่แล้วครับถนนแบบนี้เราไม่ได้
ใช่แล้ว
กลัว เพราะ เราเป็นห่วงว่านักเรียนเราจะได้เรียน รู้ไหมถ้าเราไม่ไป ไม่ใช่อุปสรรคครับ เมื่อเด็กนักเรียนมาหาเราที่โรงเรียนได้ เราก็ต้องไปหาเด็กได้นะครับ เนี่ยโอ้ยรถลื่นด้วยครับมีล้อหลังสะบัดเล็กน้อยถึงปานกลาง เนี่ยครับถนนก็จะเป็น ช่วงลิ้นหุ้ยเป็นหมีแพนด้าไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ สะบัดเล็กน้อยนะครับล้อหลัง สภาพถ้าฝนตกนี่โอ้ ไม่อยากจะพูดเลย ติดแน่นอนไปไม่ได้แน่นอน เนี่ยพอ